มาบ่มีหยังมากมายครับบ่าวอ้วนครับ ครับเขาคือเขาครับมื้อนี้ครับ ไก่บ้านไก่บ้าน ที่ต้มไก่บ้านขมิ้นนะครับ ผมพี่น้อง ใส่หัวหอมใส่ ขิงไข่ข่า แล้วก็ได้บะขามเปียกมานี่สุดยอดเลยครับ แนวสมครับ คุณแม่มะลิ เต็มหน้าเต็มตา
มันคือ
ช่วยกันหน่อยบอกหอมให้หน่อยนี่ กว่าจะได้กิน โอ้ไฟกันยังบ่ทันติดอยู่พี่น้อง ได้กินง่ายไหมครับ ตามสไตล์บ่าวอ้วนล่ะครับ ยุงยุงยากยาก นี่ signature อันนี้ตัวชูของเฮาครับ ขมิ้นเหลืองบ้านเฮาหูใหญ่ครับ หัวพริกครับพริกแห้งให้สุกครับผมพี่น้อง ผู้ใดบ่ใส่ก็บ่เป็นหยังนะครับ นี่สับไก่รอครับตั้งหม้อได้บ่นี่แซ่บๆครับ ของยากเลยครับ บาดคอ ขณะที่รอหม้อเดือดเด้อพี่น้องเด้อ เขาก็สิมาหั่น ขมิ้นก่อนนะครับผม ไปที่ถูกเอาก็ได้นะครับผมพี่น้องบุบุเอาก็ได้ นี่ครับโอ้เหลืองดีหลีครับขมิ้นบ้านเฮาครับผมพี่น้อง ก็นี่ขมิ้นเจกุ้งป้อป้อบวก10นะครับเอามาจนออกนอแหละครับผมอุ้ยเหลืองอีหลีครับผม นี่แม่ค้าเราฝากมาให้เจกุ้งนะครับ โอเคครับโอ้ยสุดยอดเลยครับเหลืองๆครับผมพี่น้อง หั่นข่าครับ เมื่อหามึงข่าบ่ตายข่าบ่ตายเขาว่า ข่าบ่ตายเขาว่ามื้อนี้ได้ข่าอ่อนนะครับข่าแก่บ่มีมื้อนี้ แล้วถ้าใส่ข่าแก่มันสมุนไพรมันสิหลายกว่าเลยครับมันสิแซ่บกว่า ไปเลยครับไปครับ มาเบิ่งครับตัวนี้ครับ หอมเด้อเขาก็จะบุเอาเด้อครับ หอมนี่สิเพิ่มความหวานนะครับผมพี่น้อง เพิ่มความหวาน เวลาสุกแล้วมันจะออกหวานๆนะครับผม ช่วยปรุงรสไก่มันหวานขึ้นนะครับผมพี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะเฮ็ดบุบุแตกๆก็ได้ครับ บุเอาเด้อพี่น้องเด้อหั่นเนี่ยจังหน่อย อยากลงไปรวดพูดมึงอย่างนี้ได้ครับตากล้องจะมาซูมหาคนอ้วนแล้วครับ ก็สิใส่รสไปจังหน่อย ขาดบ่ได้เด้อครับ นี่ ตัวชูโรงครับผมพี่น้อง ตัวชูโรงของเฮาใส่ลงไปเลยขมิ้นเหลืองครับผมพี่น้องขมิ้นบ้านเฮาหอมห่วยๆดีครับผมพี่น้อง ใส่ลงไปเลยครับผมสองอย่างเลยครับ ขาดบ่ได้ก็คือเกลือนะครับ นี่ครับ ไก่ ต้มขมิ้นนะผมพี่น้องใส่เกลือดับคาวนะครับผม1 ช้อนโต๊ะ โต๊ะใหญ่ๆครับผมพี่น้องมันแซ่บที่สุดก็คือบัก ผงลุงชูเนี่ยแหละใส่สัก2 กิโลอย่างนี้แซ่บ ตัวชูโรงก็คือขมิ้นเหลืองของเราเนี่ยนะครับผม
จะได้กินง่ายไหมเนี่ยบ่าวอ้วนหิวแล้วเนี่ย
โอ้ ใจเย็นครับหม้อมันเดือดครับ บาดคอเดี๋ยวดูกัน โอ้เริ่มทีแล้ว มะขามเปียกใส่ลงไปเลย แต่ใส่ก่อนอันนี้มันจะเปรี้ยวโพด แล้วก็ใส่ใบมะกรูดไปเลยครับหม้อเดือดแล้วแต่ถ้าใส่ก่อนพร้อมกับข่าและไข่เนี่ย เวลานี่มันโดนไปมันจะออกขมหนดขมนะครับผมพี่น้อง เราต้องใส่ตอนที่มันเดือดแต่ก่อนใส่ไก่เนี่ยครับ โอ้ยสูตรไผ่กับสูตรมันเด้อพี่น้องเด้อ ต้มไก่บ้านขมิ้น มีอะไรก็ใส่ไปเดือดแล้วจวด ล้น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  ห้ามคนนะครับปิดฝา เขาก็จะสอนเอาฟองออกนะครับผมมันจะได้เป็น น้ำสีเหลืองโดย เป็นน้ำขมิ้นโดยที่อันนี้ตัวเป็นตัวชูครับผม ส่วนเอาเลือดเอาอย่างมันออกนะครับผม ฟองนี่มันเกิดจากเลือดจาก อันนี้ในโครงไก่นะครับในกระดูกไก่แล้วก็ต้องซ่อนออกนะครับผมพี่น้องโอ้หอมอีหลีพี่น้องบ่ทันได้สุกขนาดนี้ก็ยังหอมเลยครับ อุ้ย เอาฟองมันออกนะครับผมมันจะได้เป็นน้ำใสน้ำขมิ้นนะครับ หม้อเดือด นี่ตัวชูโรงครับผมคุณลุงชูครับผมใส่น้ำปลาจังหน่อยด้วยพี่น้องเด้อ แล้วก็ขาดไม่ได้ครับผม บาดคอพี่น้องอ่ะลองเลยครับ ซีมครับซีม มือสีสันครับพี่น้องโอ้เหลืองเหลืองน้ำขมิ้นนะครับผม ใสๆเลยครับตัวชูครับ ออกเหลืองเหลืองนะครับ ดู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 พี่น้องดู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 มาไกลๆมาไกลๆตะกองมาตะไกล โอ้ยพี่น้องเลย โอ้สุดยอดครับผมพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมคลิปด้วยครับผมพี่น้องนี่ ต้มไก่บ้าน ต้มไก่บ้านขมิ้นครับผมพี่น้อง สูตรเบาหวานนะครับผม คนอื่นอาจจะสูตรหยังเบาหวานบ่รู้นะครับผมแต่สูตรผมเป็นอย่างสี่ครับผม ขอบคุณสำหรับชมคลิปนะครับผมบ่ว่ากันนะครับผมสูตรใครก็สูตรมันนะพี่น้องอ่ะอีกคำหนึ่งครับเดี๋ยวเอาตอนน้ำเด้อ ขอตอนสักคำเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ตอนบ่เนี่ย หัวหอมนี่ สุดยอดครับสุดท้ายคือขั้นตอนการชิมครับผม
กิโลละ จักบาทเอง กิโล160
โอเคครับพี่น้องนัวๆแล้วครับขอบคุณที่เป็นกำลังแรงใจให้บ่าวอ้วนนะครับผมมื้อนี้ไก่บ้านต้มขมิ้นนะครับผมพี่น้องแซ่บๆแซ่บอีหลีพี่น้อง แซ่บจนสี โอ้หอมมุมเนี่ยนะครับ
มาผัดแดก มึงเขา
เพื่อครับ ทุกเมืองฝ่ามิตรแต่แดดก็ผล ทุกเมืองคนมิตรกิ่งกระมัวแซ่บๆครับขอบคุณที่เป็นกำลังแรงใจให้บ่าวอ้วนและแซ่บครับผมขอบคุณครับ